เปลี่ยนใจนะคะ มา หาซื้อเสื้อสูทไปงานศพคุณลุงดีกว่า ก่อนค่อยไปที่อะไรนะคะ เก็บ ที่เก็บ ที่ปลูกสตรอเบอรี่ แสงแดดเริ่มมาแล้วนะคะ วันนี้เพชรก็พาเด็กๆอยู่ข้างนอกเช่นเคยค่ะ เขาเรียกว่าโปรเจกต์ใหญ่ของเราช่วงนี้ก็จะเริ่มเพาะปลูกแล้วนะคะ ที่โรงเรียนอนุบาล เพชรก็พาเด็กๆค่ะ เราจะย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ปีนี้ เพชรพาเด็กๆย้าย กระถางค่ะ กระถางนี่คือกระถางปลูกผักนะคะ ก็พาเด็กขนดินโดยที่ใช้นี่เลย เขาเรียกว่ารถอะไรคะ รถขน รถอะไรภาษาไทย รถเข็นนะคะ ใช้เด็กๆก็จะขุดดินโน่นนี่นั่น แล้วช่วยเพชร ขนดินมาย้ายดินเพื่อประหยัดในการใช้จ่ายในการเพาะปลูกค่ะ ทำงานเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเดินทางกลับบ้านด้วย BM คู่ชีพนะคะ บรรยากาศใบไม้ก็เริ่มผลิใบแล้วนะคะ อาการเกสรเริ่มมาแล้วค่ะ ไอคอกคอกไอแคกแคกนี่คือใบไม้กำลัง ผลิใบเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเพชรก็จะขับ BM ของเพชรไปที่บ้านเก่านะคะ เพชรจะไปย้ายสตรอเบอรี่เพื่อจะเอาให้เพื่อนๆค่ะ จะเพาะสตรอเบอรี่ไว้ แล้วก็ให้เพื่อนๆที่มาช่วยทำความสะอาดที่มาช่วย ย้ายบ้านค่ะ เปลี่ยนใจนะคะ มา หาซื้อเสื้อสูทไปงานศพคุณลุงดีกว่า ก่อนค่อยไปที่อะไรนะคะ เก็บ ที่เก็บที่ปลูกสตรอเบอรี่ เราจะดูกัน ร้านแรกไม่มี เราจะต่อด้วยร้านสองนะคะ อยากได้ตัวนี้ ใหญ่เกิน
Nei da, det er ingen, det er ikke noe.
นี่คือสตรอเบอรี่นะคะ ที่ปลูกไว้ประมาณ3ปี อายุ3ปีเพชรก็จะย้ายไปค่ะ ไปปลูกที่สวน ส่วนตัวนั้นเพิ่งปลูกปีแรก ปีนี้ ปีถัดไปน่าจะใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เพชรก็จะถอนไป2ร่องค่ะ2ร่อง มาถึงสวนแล้วค่ะ เตรียมค่ะ นี่คือเตรียมกระถางนะคะ ใส่สตรอเบอรี่ เพชรก็ผสมดินขี้ควายโน่นนี่นั่นนะคะ นี่เลย นั่นคือกระเทียมค่ะ กระเทียมที่ปลูกไว้เพื่อ อะไรนะ ข้ามหน้าหนาวค่ะ นั่นแหละค่ะ เตรียมปลูกค่ะ เตรียมปลูก พอหน้า ถนนดีขึ้นนะคะ เสียงมอเตอร์ไซค์ก็จะมัน อะไรประมาณนี้ นี่คือสตรอเบอรี่ค่ะ อายุประมาณ3ปีนะคะ เพชรก็ขุดมาจากที่โน่นเลยค่ะ ที่บ้านเก่า ก็จะใส่อย่างนี้แล้วก็ ใส่ดินเข้าไปอีกรอบนะคะ จะใส่ดินเข้าไปอีกรอบเลย เติมขี้ควายไปด้วย คุณยายก็เลี้ยงนกไว้นะคะ นกก็ส่งเสียง อู้บรรยากาศสุดยอด เสียดายเสียงรถดังไปหน่อยค่ะ ได้แล้วหนึ่งกระถาง อู้ปวดเอว กระถางต่อไป อู้ นี่กอจะใหญ่หน่อยนะคะ เพชรก็ ไม่ได้เอามีดมาด้วยสิ เดี๋ยวต้องเข้าไปหามีดแล้วล่ะค่ะ นี่เลย เอาดินกลบไว้ โอ้ ต้องผสมดินเพิ่มแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าดินจะหมดแล้ว ไม่ได้เอาดินไอ้นั่นนะคะ ไม่ได้เอาดิน ที่ซื้อมาอย่างเดียว เพชรก็จะผสมปุ๋ยหมักมั่ง ปุ๋ยหมัก ขี้วัว แล้วก็ดินที่ซื้อมาค่ะ ก็จะลดในการ ใช้จ่าย ดิน ต้นทุนในการซื้อดินนั่นเอง ต้นถัดมานี่เลย ถัดไป ตัวนี้น่าจะใส่กระถางใหญ่นะคะ ลองใส่กระถางใหญ่ ดูผ้ากองโตนะคะ โน่น เราก็จะจัดการขัดซักเลย หมุนโปรแกรมไปที่ ซักเร็ว ซักสีค่ะ ก็ ชั่วโมงครึ่ง สตาร์ทไปเลย สตาร์ทตรงไหนแล้ว นี่ เตรียมน้ำอุ่นค่ะ ก่อนที่เราจะจัดบ้าน เพชรก็เตรียมน้ำอุ่นไว้ ดูค่ะ สภาพบ้านตอนนี้ เสื้อผ้ากระจุยกระจายนะคะ เก็บยังไม่เสร็จค่ะ อุ่นกับข้าวมาดูกับข้าวเพชรนะคะ วันนี้จะทานอะไรไม่ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่า เหนื่อยค่ะ นี่ ดู ผลงาน ยังจัดบ้านไม่เสร็จนะคะ ใช้เวลานานหน่อยไฟก็ยังไม่มีนะคะ สามีกับลูก จะซื้อใหม่ เขาก็เลย จะไปนี่ครัวเพชรค่ะ ลกมาอีกแล้วหรือถอนเก็บ ออกมา ส่วนตอนนี้เวลาประมาณ เพชรก็ไม่รู้น่าจะทุ่มหนึ่งแล้ว
โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง
ผัดเนื้อแล้วก็กุนเชียงอาหารหมานะ
สวัสดีค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what's.